สวัสดีค่ะ มาโผล่ที่ร้านขายของไทยอีกแล้วเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมาเอาหยังดอกค่ะมื้อนี้ มาไปซื่อๆ มาเล่นๆ หัวๆ ไปซื่อๆ นะคะเนาะ ออกร้านแวะมาหาแนวไปกิน สิไปเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ ก็เลยงอมาหาของกินเล็กๆ น้อยๆ สักนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ เด็กเส้น หมวดเด็กเส้นเนาะค่ะเนาะ มาม่งมาม่าเพียบเนาะค่ะเนาะ ของกินนี่เพียบค่ะ เพียบเยอะแยะมากมายเลยเนาะค่ะเนาะ ดูสภาพนะคะ ออกจากงานมาได้นี่ ออกจากงานมากลับมาลุยเลยค่ะ มา เดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะ ว่าของเพิ่นเยอะขนาดใดค่ะ มาแบบหน้ามันเผล็บเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อยู่ร้านมีหลายคนถามว่าแอนใส่ขนมปัง เกล็ดขนมปังแบบใด นี่ค่ะ ที่แอนใช้นะคะ พังโกค่ะ แอนใช้แบบนี้ค่ะ เกล็ดขนมปังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีมากมายหลายอย่างแท้เด้พี่น้อง ให้เฮาเลือกเอาว่าเฮาสิเอามักแบบใด มักแบบใดค่ะ นี่ค่ะ พริกหงพริกแห้ง มีหมดทุกอย่างค่ะ แอนจะไปเอาขนมจีนนะคะ ขนมจีนอยู่เฮียนหมดค่ะ ดู แอนสะพายอันกระเป๋าเข้ามาซะแม่นหนักคักหมู่เจ้าเอ๋ย มาจะพามาดูว่าแอนกินขนมจีนแบบไหน ขอบอกเลยนะคะว่ายี่ห้อนี้แซ่บมากค่ะ มากถึงมาก มากถึงเวอร์เลยเนี่ยแม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะ ขนมจีนเนี่ยนี่หมู่เจ้า แซ่บคักนี่ค่ะ แซ่บจริงๆ นะคะ มันก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะคะ แต่สำหรับตัวแอนน่ะ แอนชอบแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเอาไปสองห่อนะคะ สิสั่งเอาค่ะ อันไหนคือเส้นหมี่คะ ลุงป้าน้าอา บอกสาวอุดรนะ แอนสิซื้อเส้นหมี่ หัวอันใดเส้นหมี่ที่เฮากินกับกันก๋วยเตี๋ยวกับผัดก๋วยเตี๋ยวแม่หัว อันใด อันหยังคือเส้นหมี่สันเด้ อ๋อ นี่ อันนี้คือเส้นหมี่พะนะหมู่เจ้า นี่นะ อันนี้ใดมันแซ่บปะ โอ้นกีวีนี่บ่หัวมันแซ่บ
ไวไว
อ๋อ ข่อยอ่านกีวีพะนะ ไวไวพะนะ โอ้ นี่ไวไวมันแซ่บ โอ้ เนี่ยมันก็ไวไวคือกันแม่ แต่ว่ามันแยกรวมเป็นถุงได้ไหมหัว ฮะ บ่แยกเป็นติ้วๆ เห็นไหม นี่ค่ะ มันสิแยกเป็นติ้วๆ แบบนี้ค่ะ มันแม่นบ่ เป็นเส้นหมี่บ่พี่น้อง คือกันบ่นี่ คือหันล้านั่น จะเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวกินค่ะ บางครั้งก็มีโมเมนต์อยากก๋วยเตี๋ยวกินคือกัน นี่ค่ะ เส้นก็มีหลายเส้นมากมายพายเซ่ดีเบิ่ง ฝั่งนู้นเป็นมาม่งมาม่า ร้านเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่จริงๆ ค่ะ นี่ค่ะ มาม่งมาม่ามีทุกรส เมื่อก่อนนี่ชอบกินมาม่าที่เป็นก๋วยเตี๋ยวไหม ใส่ ตอนนี้แอนทำไมไม่เห็นแล้ว ตอนนี้ติดมาม่าเกาหลีคักค่ะ มาม่าเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่แบบว่า ช่วงที่สิกินแบบว่า ชอบแบบไหนนะแม่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้หน่อเมย เอาไปต้ม เอาไปหยังแซ่บคัก อุ้ยนี่ สิ่งที่อยากจะได้อีกอันหนึ่งเลย ก็คือกะปิ ไหนเอ่ยกะปิอ่ะ อันนี้คือกะปิไหมนี่ ใช่เลยค่ะ เขียนว่ากะปิไหม ใช่ค่ะ นี่แอนมากินกะปิอันนี้ค่ะ กะปิ จะไปกินกับก๋วยเตี๋ยวกับบักพริกนะแม่ พริกกี้นะคะ โอ้ย ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าแกว่งกล้องเร็ว พันได้หยังอยู่ในมื้อเจ้านี่ มันเฮาก็เข้ามาค่ะ เพิ่งจะเข้ามา เพิ่งจะออกงานแล้วกะ เพิ่งสิเข้ามาเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าอยากได้หยังแน่เด้ ปลาแดกปลาร้าก็มีหมดอยู่ แต่ว่าสิเอาบักขามไปไว้ถ้าตำบักหุ่งนำค่ะ นี่ค่ะ มะขามไปรอตำส้มนะคะ กับน้ำส้มไปไว้ถ้ากินแน่ กับเอาไปไว้ถ้าซักผ้าปูโต๊ะปูเตะนะคะ เอาซักผ้าปูโต๊ะ ผ้าเช็ดไม้เช็ดมือของเฮามันสิแบบว่านุ่มไหมค่ะ ประมาณนี้ล่ะ เอา ขนมอันนี้ไม่ใช่จะหมดแล้วบ่นี่ โย อันนี้นี่หมดแล้วบ่นี่กันน่ะ นี่ไส้อะไรอ่ะ 21 อุ้ย ยังอยู่อันกล่องเดียว นี่ค่ะ ขนมมันนี่แซ่บ อ๋อ อยากได้ อันนี้ หมดแล้วหมดเลย ตัวนี้เพิ่นว่า ก็สิประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวเราไปดูผักสดกันนะคะเนาะ เบิ่งร้านใหญ่จริงๆ ใหญ่อีหลีเหรอค่ะ ตะลุยร้านไทยในสวีเดนนะคะ ร้านไทยนี่ ร้านนี้นี่สิเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ของแช่ ของแช่แข็งของหยัง มีหมดเด้อหมู่เจ้านี่ค่ะ สปอนซอกสปอนเซอร์ ไมหลอกไมโล มีหมดทุกอย่างค่ะ ขอว่าให้อยากเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลูกชอกลูกชิ้น ตะกี้ก็เฮ็ดลูกชิ้น แต่บ่ทันเฮ็ดลูกชิ้นเอาเอง แอนก็ซื้อลูกชิ้นไปดีแท้เด้หมู่เจ้า แต่พอแอนเฮ็ดลูกชิ้นเองนี่ แอนก็บ่ได้อยากซื้อแหมค่ะ แอนก็ติดเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งสดกัน แต่แอนไม่รู้ว่าเขาปิดกี่โมงนะนี่ เดี๋ยวสิถามเพิ่นอยู่ค่ะ ว่าเพิ่นปิดจักโมงเนาะค่ะเนาะ มา แอนจะพามาดูฝั่งสด เวลาไม่มีคน เบิ่งค่ะ <laughs> เบิ่งบักเขือ บักฮุ่ง บักเขือลาย บักพริก โอ้ เบิ่งหน่วยบักพริกค่ะ นี่ แอนเห็นคนกินนั่นนี่แหมพี่น้อง กินน่ะหมากกระเจี๊ยบอันนี้ หมายเพิ่นเอิ้น กับอัน อะไรเอ่ย มะลงมะละเนี่ยแหม แอนอยากกินเป็น อยากกินเป็น แต่ว่าแอนกินบ่เป็นแหม เคยเอาไปกินแล้วแบบว่า กินบ่เป็นหมู่เจ้า เสียเงินซื้อคักหมู่เจ้าค่ะ เพราะว่าหยังเตะ หัดกินแล้วนะคะ แต่อีฉันกินไม่เป็นค่ะ เอานี่ไปใส่น้ำฮวดข้าวปุ้นอีกก็น่าเหรอ นี่ค่ะ ว่าน้ำฮวดข้าวปุ้นที่เฮ็ดขาดอันนี้ หอมแดงไปกินด้วยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะเอาถั่วนี่ ไปกินกับข้าวปุ้นนะคะ นี่ ไปถึงร้านจะไปกินอีกนะคะ นี่ นี่ค่ะ หอมปงหอมป้อมนะคะ โอ้ย ผักขาด้วย เดี๋ยวเรามาเอาเข่งของเราก่อนสักนิดหนึ่งเนาะค่ะ ผักที่ซื่อม่วนที่สุดในโลกค่ะ แต่กลิ่นก็แรงที่สุดในโลกเหมือนกัน นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย เอาไปกินกับขนมจีนนะคะ นี่ เรียกเพิ่นค่ะ เดี๋ยวจั่งสิเอาขึ้นไว้ให้เพิ่น เป็นเหมือนกับว่า อุ๊ย ทำไมเหมือนกับเขาเป็นเน่าๆ อ่ะ เอา มันเน่าอีหลีตัวนี้พี่น้อง ห่อละ 24 โครน อันนี้สวยสุดที่สุดซอย เอาขึ้นไว้ให้เพิ่นบานเขา นี่ค่ะ พี่น้อง แอนจะเอาให้เบิ่งค่ะ อันนี้ย่านางนะคะ ย่านางสดค่ะ นี่ที่แกงหน่อไม้นะคะ แต่มื้อนี้บ่มีฟีลแกงหน่อไม้ค่ะ วันนี้ไม่มีฟีลแกงหน่อไม้นะคะ บักขงบักเขือก็มีเด้พี่น้อง เห็นปะ โอ้ย กะพงกะเพราด้วยนะคะเนาะ นี่ค่ะ โหระพาไป เด็กน้อยหอยสังไว้ค่ะ เฮ็ดกับข้าวนำกันนะ นี่ค่ะ โหระพาไปสักสามสี่ห่อนะคะ ตื่มกันค่ะ บักม่วง บักม่วง โอ้ย เบิ่งค่ะ ของไทยเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้มาค่ะ แอนจะให้ดูว่าร้านเพิ่นใหญ่ขนาดไหนพี่น้อง สงสัยเขาจะปิดแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวแอนจะเดินไปถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นปิดจักโมง ปิด 6 โมงบ่ ร้านใหญ่จริงๆ เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีทุกอย่างที่อยากได้นะคะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ คลิปตะลุยร้านอาหารไทย ร้านขายของไทยนะคะ เราจะมาเอาพริกสักนิดนึงค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ คะ ขอเวลาจับจ่ายตลาดสักแป๊บหนึ่งค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ